ก็สวัสดีผมท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับผมนะอยู่ผมเองครับ OverAllain นะฮะคนดีคนเดิมถ้าเคยดูคลิปผมช่องผมนะครับผมนะวันนี้นะครับผมเราก็อยู่ในเกมของ Roblox ในแบบ Ro-Ghoul นั่นเองนะครับผมนะก็วันนี้ผมก็จะมารีวิวควินเก้นั่นเองนะครับผมนะก็ อย่างนั้นแหละนะจ๊ะก็ตามที่ผมเคยพูดเอาไว้ในคลิปคลิปที่มันอัปเดตใหม่นะผมก็เคยพูดไปแล้วผมจะรีวิวควินเก้ในคลิปนั้นนั่นเองก็กะจะรีวิวแหละแต่แม่งก็ไม่ได้รีวิวในคลิปนั้นนะวันนี้เราจะมารีวิวกันนั่นเองก็ขอขอบคุณให้ทุกคนที่ พิมพ์บอกให้ข้อมูลในคลิปนั้นนะ ไอคลิปอัปเดตใหม่ขอบคุณมากนะครับเพราะบางทีผมก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรแต่ขอบคุณที่ให้ข้อมูลอะไรดีๆนะครับผมที่ให้ผมได้รู้นะครับขอบคุณมากเลยนะครับผมนะโอเคนั้นก็เรามารีวิวกันเลยดีกว่านะไอ้ชิคกูลืมไปว่าต้องไปดูราคานั้นก็ไปกู warp เลยแล้วกัน โอเคถึงละไอ้สัสมาดูกันเลยดีกว่านี่ผมนะก็เลื่อนลงมานะผมนะแล้วก็จะเจอกับนี่ผม13 Jason นะครับเป็นของ Juuzou ไอ้ที่กูลืมพูดเลยว่าเป็นภาพเป็นอาวุธของ Juuzou นั่นเองนะควินเก้นะจ๊ะผมนะก็ราคามัน313เอ้ย313ล้านน่าใช่ ใช่313ล้านนะฮะกูก็ไม่รู้พูดถูกว่าก็กูก็ไม่ได้เก่ง โอเคนะก็เป็นประเภทลินคาคูเรตติ้งประมาณ high หรือสูงกันเองเพราะว่าเกมนี้มันเอาภาษาไทยเข้ามานะครับผมนะซึ่งกูบอกไว้ว่าดีไหมดีครับก็ดีอยู่แหละ มีทั้งหมดมีแค่ stage เดียวนะครับผมนะก็สไตล์การเล่นก็จะโมบิซิ่งเมลีลัชก็เป็นตัวแนวตีระยะใกล้นั่นเองนะครับผมนะนั่นก็ ไปเดี๋ยวดูนะครับผมนี่นี่ก็จะประมาณนี้นะโอเคนั่นก็เนี่ยภาษาไทยก็จะประมาณนี้นะโอเคนะเนี่ยเห็นใช่ไหมก็ไปกันเลยดีกว่า warp เลย โอเคกูมาแล้วด้วยการฆ่าตัวตายอะไรถึงจะมาโอเคนั่นก็มาลองกันเลยดีกว่าซึ่งร่างนี้มีแค่ควินเก้เดียวนะครับผมมีแค่ร่างเดียวเท่านั้นก็สามารถเสกได้เลยนะครับผมนะถ้าคุณซื้อแล้วนะโอเคกดเลขหนึ่งครับผมเป็นการเสกมาชึบนี่ครับผมโอ้เฮ้ยก็จะเป็นเคียวเลยนะครับผมนะก็จะประมาณนี้นะผมนะผมใช้สีน้ำเงินดำมันก็จะประมาณนี้นั่นเองนะครับผมนะก็ สวยไหมสวยมากเลยครับผมว่ามันเท่มากเลยนะสำหรับควินเก้ของ Juuzou นั่นเองนะครับผมนะก็เฟี้ยวเลยโอเคนั่นก็มาลองกันเลยดีกว่าเริ่มแรกคือ skill kick นั่นเองนะผมนะแล้วให้ดูเนี่ยดู kick ก่อนแล้วกัน kick ก็จะประมาณนี้นะผมจึ๊บจึ๊บก็จะเป็นการ เอาควินเก้ของเราเนี่ยฟันไว้ข้างหน้านะก็แบบมันก็จะไม่ได้เร็วอะไรมากแล้วก็ไม่ได้ช้าจนเกินไปและไม่ได้เร็วเกินไปนะผมนะก็จะประมาณนี้นั่นเองสำหรับ kick นั่นเองนะครับผมนะดู T ก่อนดีกว่าเดี๋ยวดู T นะจึ๊บ T ก็จะประมาณนี้นะผมนะสำหรับ skill T นี่ T คือการนั่นเองนะผมนะถ้าใครที่ไม่รู้นะโอเคนะก็มาลองต่อผมนะ skill ต่อไปคือ skill E นั่นเอง skill E เนี่ยจะเป็นการ ควงเคียวนั่นเองนะแบบนี้จุ๊บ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 โอ้โหแม่งไอ้เชี่ยแอนิเมชันไม่โดดเลยนั่นก็อีกทีนะครับผมนะแอนิเมชันการกด E ก็จะประมาณนี้จุ๊บจุ๊บจุ๊บนี่ผมมันก็จะควงเคียวนั่นเองนะผมนะก็ถือว่าเฟี้ยวไหมเฟี้ยวมากๆเลยครับผมนะแล้วก็ตอนเราพุ่งเนี่ยมันจะเป็นแอนิเมชันแบบนี้นะซึ่งผมบอกเลยว่ามันเท่มาก ผมชอบอ่ะไอ้ควินเก้นะผมชอบมากเลยเพราะว่ามันแบบมันเท่เนี่ยการพุ่งก็เท่ skill ก็เท่ผมชอบหมดเลยเนี่ยนี่เปลี่ยนหมดเลยนะทั้งพุ่งมาข้างหลังพุ่งมาข้างหน้าเปลี่ยนหมดเลยนะผมนะก็ประมาณนี้นะครับผมนะสำหรับการพุ่งด้วยโอเค skill E ก็จะประมาณนี้เหมือนเดิมนะเหมือนกันควงนั่นเองควงควิงเก้นั่นเองนะครับผมนะไอ้เหี้ยเริ่มลิ้นพันแล้ว โอเคต่อโอเค skill ต่อไปนะผมนะคือ skill R นั่นเอง skill R เนี่ยจะเป็นการปล่อยคลื่นเคียวของจูโซเนี่ยปล่อยคลื่นอย่างเงี้ยจึ๊บนี่ผมนะถ้าศัตรูโดนเนี่ยจะสามารถ stun แล้วก็ลอยขึ้นฟ้านั่นเองนะครับผมนะซึ่งบอกเลยว่าดีมากๆเลยนะครับผมเอาไว้ทำ combo ได้นั่นเองนะผมนะก็ผมก็ไม่ค่อยแน่ใจเพราะผมก็ไม่ได้เก่งอะไรมากนะใครรู้ก็สามารถบอกได้นะครับว่า combo ของจูโซเนี่ยมันมีอะไรบ้าง ตกใจก็จะนะครับผมนะนั้นดู skill R อีกรอบนะครับผมถ้าเราใส่อัลมอนด์นะชึบนี่ผมตอนเรากดเนี่ยศัตรูก็จะเด้งขึ้นฟ้าเองนี่ก็ไกลอยู่พอสมควรนะเนี่ยเดี๋ยวอีกทีชึบนี่ผมนะก็จะไกลอย่างกระเด็นอย่างนี้นั่นเองนะผมนะชึบ ค่ะประมาณนี้นะผมนะสำหรับ skill R นั่นเองนะครับผมนะโอเคนั้นก็เรามาลอง skill ต่อไปแล้วกันนะครับผมนะ skill ต่อไปนั่นก็คือ skill F นั่นเองนะ skill F เนี่ยใช้ได้2แบบนั่นเองนะผมนะแบบแรกนี่ก็คือการกดแช่นะครับผม ที่จริงไม่ต้องกดแช่ก็ได้แค่หรือยังไงวะแต่ผมลองกดนะจึ๊บ ที่จริงไม่ต้องกดแช่ก็ได้นะครับผมนะเพราะว่าคุณแค่กดแค่ทีเดียวมันก็จะชาร์จให้เราอัตโนมัตินะเนี่ย อันนี้คือแบบแรกกด F ปุ๊บมันก็จะชาร์จให้เรานั่นเองนะผมนะหรือและก็อีกแบบหนึ่งคือกด F 2รอบไปเลยฮะกดจึ๊บจึ๊บมันก็จะปล่อยด้วยรวดเร็วนะด้วยความเร็วนะฮะ ก็มันมี2แบบนะแบบแรกคือกด F ปุ๊บมันก็จะชาร์จปล่อยถ้าเรากด F 2รอบเนี่ยมันก็จะปล่อยไปเลยนะฮะเนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ skill F ก็ผมก็ไม่ค่อยรู้นะว่าไอการที่เรากดอย่างเงี้ยกับชาร์จและปล่อยเนี่ยไม่รู้ว่า damage มันต่างกันหรือเปล่านะแต่ถ้าใครรู้นะครับว่ามันเป็นยังไงก็สามารถบอกได้นั่นเองนะผมในใต้คอมเมนต์เลยนะครับผมนะโอเคนะก็ลอง skill ต่อไปเลยแล้วกันนะครับผมนะ skill ต่อไปคือ skill C นั่นเอง skill C เนี่ยจะเป็นการพุ่งไปข้างหน้านะผมนะแต่ไม่เหมือน OWL นะครับผมนะ OWL กับ อะไร อย่างนั้นแหละ OWL แล้วกันนะ OWL มันจะไม่เหมือนกับ OWL นะเพราะว่า OWL เนี่ยตอนเราพุ่งไปเนี่ยมันจะโดนศัตรูนะฮะแล้วเราก็จะไม่ทะลุเลยนะฮะแต่ skill C ของจูโซนเนี่ยมันจะทะลุนะฮะจึ๊บนี่ผมนะมันจะทะลุนะฮะแล้วก็ไกลด้วยนะผมสำหรับ skill C เนี่ย แต่ตอนเรากดพุ่งไปด้วยแล้วก็กด C เนี่ยมันจะมี delay สักนิดนึงนะฮะแต่ผมอันนี้ผมกดพุ่งอยู่รัวๆอยู่นะแล้วผมกด C จึ๊บเนี่ยมันจะพุ่งต่อไม่ได้นะผมนะเพราะว่า มันไม่เหมือน skill มันไม่เหมือนของOWL นะเพราะเรากด skill E ของ OWL เนี่ยแล้วเรากดพุ่งมันยังพุ่งต่อได้ครับผมนะแต่อันนี้มันจะมี delay อยู่ที่นึงแล้วค่อยพุ่งต่อได้นะผมนะก็ skill C ก็จะประมาณนี้นะผมนะมันคือมันผ่านได้อะทะลุผ่านได้นะครับไอ้เชี่ยไม่ตายด้วยโอ้โหสุดยอดเลยไอ้สัสก็จะประมาณนี้หน่อยนะสำหรับ skill C ของจูโซนั่นเองหรือเคียวเจสันนั่นเอง13เจสันนั่นเองนะครับผมนะนั่นก็เรามาฆ่า อัลมอนเลยแล้วกันนะครับผมว่าผมไม่อยากฆ่าเอโตะนะเพราะว่ามันแบบ มันน่าจะเสียเวลาน่าดูเลยนะโอเคนั่นก็มาลองกันเลยดีกว่ามาเริ่มเลยแซดมา คิดว่าจะเก่งขนาดไหนวะตื้อโอ้โห combo กู แม่งคือแบบไม่ได้ป่ะ ชึบ ตึ๊ดซึ่งดำไอ้ skill E เนี่ยมันรัวมากเลยผมชอบมาก โอ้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 หนีก่อนหนีก่อนชึบ ยังไง โอ้ย จืบผมไม่รู้ว่ามันจะทำ combo ยังไงถ้าใครรู้ก็บอกได้เหมือนเดิมนะจ๊ะจืบปึ๊บจุ๊บอุ้ยหนีหนีเออนั่นแหละมาดิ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  เฮ้ยหนีชึบโอเคเสร็จปุ๊บก็ R F แล้วก็ E ไม่อันนี้ combo มั่วๆของผมนะครับก็อย่าไปสื่อสารอะไรกับกู ฟึบ F E อึบแล้วก็จากไปอย่างห่วงชึบ ฟึบโอเคก็เรียบร้อยฆ่าอัลมอนตายไปที่เรียบร้อยนั่นก็ ที่จริงกะจะไม่เอาไอโตะนะแต่ขอสักรอบแล้วกันเพราะว่าไม่อยากให้มันยาวๆสักนิดนึงไงโอเคนั่นก็เริ่มเอาเฮียไม่โดนนั่นก็เอา R ไปแดกไปเออมาดิมาดิ นี่วิธีการฟาร์มนะสำหรับ skill ระยะไกลก็ทำแบบนี้ได้นะผมนะก็เนี่ย จืบ <laughs> เนี่ยอันนี้คือเราตีฟรีเลยนะครับผมนะก็ ดีมากเลยนะครับสำหรับเอาไว้ตีเลยเอาไว้แบบตัวตีระยะไกลนั่นเองนะผมนะก็เนี่ยดีเลยซึ่งจูโซก็สามารถฟาร์มได้นั่นเองนะผมแต่จะไม่ได้เร็วเหมือนคนอื่นเขาสักเท่าไหร่นะครับผมนะไม่เร็วสำหรับตัวละครที่มันตีไกลๆนั่นเองนะตีไกลๆแล้วเร็วๆแรงๆนะครับผมนะอันนี้ยังพอใช้ได้อยู่นะผมนะจึ๊บโอเค ไหนฆ่าไปเรื่อยแล้วกันเพราะว่า ไหนๆก็ไหนๆแล้วไง แต่ก็ยังใส่เพลงมันๆอยู่นะ <laughs> เออเนี่ยมาตุ๊บตุ๊บ เรียบร้อยจะตายยังจะตายยังเอาให้ตายเลยเอาให้ตายเลยชึบ พอจะได้ RC ไปด้วยไงได้ RC ทั้งตังเลยฮึบจุ๊บ ฮึบ ฟึบ ยึบโอเค ชึบ ฟาร์มต่ออย่างเมามันครับผมนะเออผมเมื่อไหร่จะตายวะเนี่ยไอ้เชี่ยนานชิบหายเลย ชึบชึบชึบ อึดพอสมควรเลยเนี่ยเอโตะมันอึดอยู่แล้วล่ะ เพราะแล้ว skill ระยะไกลผมก็มีแค่นี้ด้วยหรือ E ได้ปะ เฮ้ยได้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 เอ้ยเอ้ยถ้าเราอยู่ใกล้ๆมานี้เรากดได้นะ เออโอเค ได้แล้วโอเคเฮ้ยโอ้ skill E มันก็ได้เหมือนกันระยะใกล้ แม่ผมชอบ skill E สุดแล้วเพราะของโจโซเนี่ยแม่งเฟี้ยวมากๆเลยโอเคก็จะประมาณนี้นะผมนะสำหรับเคียวจูโซนั่นเองนะใครอยากได้ก็313 ล้านนั่นเองนะครับผมนะแล้วก็ไม่ต้องใช้ RC อะไรทั้งนั้นนะผมนะซื้อด้วยตังค์ได้เลยนะครับผมนะหรือจะซื้อด้วย Robux ก็ได้นะผมถ้าคุณมี RC เยอะแล้วอ่ะแล้วคุณไม่อยากจะเสีย RC ไปก็สามารถซื้อได้นั่นเองซื้อด้วย Robux นะแต่ไม่เท่าไหร่ผมไม่รู้เพราะผมไม่ได้ดูเลยตั้งหลายคลิปแล้วไม่ดูเลยไม่เคยดูเลยสักด้วยซ้ำอ่ะนั้นก็ปล่อยไปเลยแล้วกันนะผมนะก็ใครชอบคลิปนี้นะผมนะก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กด Subscribe ช่องผม OverAllain กันด้วยนะครับผมนะก็ไม่มีอะไรแล้วสำหรับการรีวิวในครั้งนี้ครับผมนะก็เจอกันใหม่นะผมใน EP หน้าหรือเกมถัดไปที่ผมจะเล่นหรือการรีวิวถัดไปที่ผมจะรีวิวนะครับผมนะบายสวัสดีครับ yeah เป็นไงดูเกาะเนี่ยชุดเกาะโชกุน ก็เท่อยู่นะ